ทัวร์บ้านไม้หลังงามที่เวียสร้างไว้ให้น้องวิรินติดธรรมชาตวิวสวยหลักล้าน พระเอกซุปตาเวียศุกลวัฒน์ถือฤกษ์ดีวันที่ 1 มิถุนายน ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เรียบง่ายนะจังหวัดนครนายกไปหมาดหมาดท่ามกลางเพื่อนเพื่อนคนสนิทและเพื่อนร่วมวงการอย่าง มิกทองระยาเดินทางไปร่วมยินดีและช่วยงานอย่างเต็มที่บ้านไม้หลังนี้หนุ่มเวียได้สร้างเอาไว้ให้น้องวิรินลูกสาวสุดที่รักของเขากับภรรยาคนสวย วิกกี้พีมนยาตั้งอยู่บนพื้นที่7 ไร่ในนครนายกเป็นเรือนไม้ทรงไทยที่ในสวนกับบรรยากาศสุดร่มรื่นท่ามกลางต้นไม้ธรรมชาติสีเขียวห้องครัวที่นี่ สร้างเป็นครัวไทยยกสูงรอบบริเวณก็มีการปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ปลูกผักสวนครัวง่ายๆ หนุ่มเวียเผยว่ามีความฝันที่อยากจะมีบ้านสวนแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันต้องมีเวลามีค่าใช้จ่ายแต่มันก็แลกมากับความสุขสุดๆเป็นสุขแบบเรียบง่ายธรรมดา ใช้เงินทั้งชีวิตที่หามาลงทุนมันก็ภูมิใจที่ได้เห็นบ้านเสร็จแล้วได้เห็นเพื่อนมาเที่ยว ยิ่งตอนนี้มีครอบครัวแล้วยิ่งสมบูรณ์แบบเอาเป็นว่าบ้านสวนของน้องวิรินจะอบอุ่นและน่าอยู่ขนาดไหนไปดูภาพเต็มๆกันเลย